ตอนนี้เราก็เริ่มจะ คัดดอก เราไม่รอคัด เราคัดไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า ดอกมันมีหลายรุ่นนะครับ เราต้องคัดรุ่นที่ รุ่นใดรุ่นหนึ่งที่เราจะไม่เอานะครับ สมมติว่าเราจะเอารุ่นนี้นะครับ เนี่ย รุ่นนี้เราก็เอารุ่นเดียวเลยนะครับ ตัวไหนที่เราไม่เอาเราก็ แต่งออกเลยนะครับ อย่างนี้รุ่นนี้เล็กกว่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ใหญ่กว่าแล้วก็เอาออกเลย เพื่อ ลดการแย่งธาตุอาหารกันนะครับ อย่างกิ่งนี้เยอะเกินนะครับ กิ่งเล็ก กิ่งเล็กตอนแรกเราก็เสียดายนะครับ <coughs> ว่ากิ่งมันเล็กเราก็เสียดายเราก็เสียดายอยู่แต่กิ่งมันเล็กอย่างมากก็แขวนแค่ลูกเดียวนะครับ อย่างปลายกิ่งนี้เราเอาออกเลยนะครับแน่เอาออกเลยปลายกิ่ง เนี่ยอันนี้คนละรุ่นเนี่ยเห็นไหมเห็นชัดเจนเลยนะครับ คนละรุ่นชัดเจนเลยนะ เอาออกครับ อันนี้มีอยู่3ช่อ เราจะเอาไว้ก่อนก็ได้นะครับ ยังไงก็แขวนแค่ลูกเดียวนะครับ กิ่งนี้ก็รุ่นหนึ่งนะครับ อีกรุ่นหนึ่งตามจริงต้องเอาออกนะครับ แต่ยังกลัวรุ่นแรกร่วงหมด <laughs> เราก็เหลือสำรองไว้ก็ได้นะครับ แค่ว่ากิ่งนี้มีรุ่นเดียวหมดเลย แต่อนาคตกิ่งนี้จะเอาออกหมดนะครับ ไม่แขวนสักลูกนะครับ เพราะว่ามันคนละรุ่น นี่คือการคัดของเรานะครับ จะถูกจะผิดก็แล้วแต่ความชอบเด้อพี่น้อง กิ่งนี้ก็เหมือนกันครับ คนละรุ่นนะครับ เพราะว่ามันมีหลายรุ่นนะครับ ทีนี้เราก็สำรองไว้เผื่อรุ่นใดรุ่นหนึ่งไม่ได้นะครับ เราก็จะหันมาเอารุ่นเล็ก รุ่นเล็ก เพื่อกันพลาดนะครับ แต่ถ้ารุ่นส่วนมากมันติด เราก็จะรูดทิ้งให้หมดนะครับ รุ่นนี้เป็นหลักนะครับ เนี่ยรุ่นนี้เป็นหลัก ถ้ารุ่นนี้พลาดปุ๊บร่วงปุ๊บ เราจะไม่เหลือเลยนะครับ เราก็เลยกันไว้นะครับเนี่ยเอารุ่นนี้ไว้2กิ่งมี2กิ่ง3กิ่งนะครับ ยังไงก็ต้องสำรองไว้นะครับ แต่ถ้ามันติดเราก็จะรูดทิ้งครับเนี่ย กิ่งนี้เนี่ยเราจะเอารุ่นนี้ไว้หรือจะเอารุ่นเล็กไว้นะครับ คงจะเอา รุ่นใหญ่ไว้นะครับ ถึงมีช่อเดียวก็ช่างนะครับ เราก็จะเอารุ่นใหญ่ ไว้นะครับ เนี่ยเอาออกนะครับ วางตำแหน่งให้เหมาะสมเนี่ย อย่างนี้มันแบ่งออกได้แล้วก็แบ่งครับ มันเยอะเกินเราแบ่งออกเลยครับ บางคนก็ไม่แบ่งนะแต่ผมแบ่งนะครับ เพราะว่า ยังไงมันก็ไม่ได้เอาเยอะนะครับ พวงหนึ่งก็หมังมากก็สามลูกนะครับ ถ้าได้นะครับ ทางบนเต็มนะ วันนี้จะแต่งนะครับ จะตีออกนะ เพราะว่าทำให้ เปลืองพลังงานนะครับทำให้ต้นโทรมนะครับ เราก็จะ ทยอยเอาออกนะครับ เนี่ยกิ่งนี้เอาไว้สำรองนะครับ ยังไงก็เอาไว้ก่อนนะครับ ดูการพัฒนาของ ดอก ที่ดอกหลักว่าง่าย ดอกหลักเราถ้าดอกหลักมีปัญหาหรือว่าหลุดร่วง เราก็จะมี สำรองสัก หน่อยนะครับ แต่ไม่มากนะครับเนี่ย อันนี้ไม่มากนะครับ มีอยู่ 2-3 กิ่งนะครับ มันร่วงหมด เราก็จะเหลือ3กิ่งนะครับไว้แขวนลูกนะครับ ไม่แน่นอนนะครับเนี่ย ชัดเจนนะครับ เนี่ย ชัดเจนเนี่ยรุ่นเดียวกันนะครับเนี่ย รุ่นเดียวกันหมด แต่อันนี้เล็กนิดเดียวนะเอาออกครับเนี่ย เล็กนิดเดียวเอาออก เอาไว้ก็เปลืองธาตุอาหารอย่างนี้ก็ติดโคนนะครับ ติดโคนต้นแต่สวยมากนะครับ ทีนี้แต่อันนี้มันเป็นพวงเล็กเราเอาออกเลยครับเนี่ย เล็กมันเล็กนะครับ ช่อเล็กเราจะเอาออกนะครับ เราจะเหลือไว้ช่อใหญ่นะครับ ช่อใหญ่จะ การพัฒนาของช่อจะดีกว่าช่อเล็กนะครับ เพราะว่าเขาจะช่วยกันดึงธาตุอาหารมาสู่ดอกสู่ผลได้ดีกว่า เราก็จะเอาช่อใหญ่ไว้นะครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆของเรานะครับ ก็ไม่มากนะครับ วิธีการคัดดอกง่ายๆนะครับ